เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน ผู้ใหญ่บ้านเหมียว ไม่ได้แย่งผัวใครไม่ได้เป็นเมียน้อยใคร แม็กรักแท้ไทยนิยมนักร้องเก่าตัดสัมพันธ์เมียเก่ามนทิราไทยบ้านทีวีจึงขอโบกธงขาวและโพสต์เฟซบุ๊กปลดล็อกให้ผู้ใหญ่เหมียว ศาลตัดสินไกล่เกลี่ยจบคดีผู้ใหญ่บ้านที่สวยที่สุดในประเทศไทยพ้นมลทิน แย่งสามีคนอื่น ทนายตั้มทำคดีสามีหาย เมียตามผัวอายก็อายเจ็บเหลือแสน ไร้ทะเบียนการสมรสเป็นแค่แฟน10 กว่าปีรักเปลี่ยนแผนรักเปลี่ยนไป อยู่ก่อนแต่งไร้ทะเบียนเหมือนไม่แต่ง พอนานวันรักอ่อนแรงแบ่งสองสาย หมดเยื่อใยคล้ายเรื่องราวปราสาททราย คลื่นซัดสาดกวาดทำลายทรายก็พัง ผัวไปแต่งผู้ใหญ่บ้านปานนางฟ้า ชื่อว่าเหมียวเหมือนดารานางเอกหนัง ส่วนเมียแรกมนทิราบอกชิงชัง จะแจ้งความทนายนั่งร่วมประชุม เอาไงดีหนูไม่มีแม้กระดาษ แผ่นทะเบียนมาประกาศหนูโคตรกลุ้ม ส่วนทนายหรือเฮียตั้มบอกจนมุม สองสาวสวยแย่งหนึ่งหนุ่มตั้มกลุ้มใจ แต่พยานคือชาวบ้านและพ่อแม่ มีลูกด้วยไม่ได้แถตั้มเห็นไหม นี่แหละหนาค่าทะเบียนเพิ่งซึ้งใจ รักนิรันดร์แค่ฝันไประวังตัว นักกฎหมายบอกสาวเหมียวมีสิทธิ์ครบ ส่วนเมียหนึ่งแทบสลบต้องเสียผัว เขาชื่อว่านายรักแท้เช็คจนชัวร์13 ปีไม่เคยกลัวผัวนอกใจ เห็นหรือยังว่าทะเบียนการสมรสไม่ได้เล็กเหมือนตัวมดพึ่งพาได้ ยามผัวเผลอมีรักใหม่ผิดแปลกไป ใบทะเบียนก็เหมือนป้ายป้องสามี ในยุคนี้ยามมีผัวเหมือนมีหมา ช่วงติดสัตว์อาจหายหน้ามุดรั้วหนี แม้เคยอยู่ร่วมเตียงนอนพันราตรี พอหมดรักด่ากาลีไล่ไปตาย จากเมียรักก็กลายเป็นแค่เมียเก่า เพราะเมียใหม่ผัวไปเฝ้าเช้ายันสาย หายากนักคนรักเดียวไม่เสื่อมคลาย หายากนักหัวใจชายที่รักจริง ชวนดูหนังดูซีรีส์แดนกิมจิ เป็นเรื่องราวข้ามมิตินักเรียนหญิง หนีห้องสอบด้วยความกลัวโดนครูติง เห็นแอ่งน้ำกระโดดดิ่งข้ามเวลา มาโผล่ในยุคโชซอนยุคโชยุ พระราชาทำหน้าดุอะไรหวา โผล่จากน้ำสวนอำมาตย์แสนล้านลา นี่คือเทพที่ชาวฟ้าส่งลงดิน มาช่วยแก้ภัยพิบัติยามฝนแล้ง นางเอกงงแช่ในแอ่งในบ่อหิน มองรอบกายดาบแวววาวชักจะอิน ว่าเรื่องจริงอยากจะบินกลับโรงเรียน พระราชานั่งประดิษฐ์ตัวอักษร ยุคเก่าก่อนใช้พู่กันในการเขียน ส่วนนางเอกแสนรอบรู้เราเทพเซียน สอนชาววังแม้จะเพี้ยนก็ได้งาน สอนราชาให้หัดคิดคณิตศาสตร์ เกิดความรักเกิดรสชาติอันแสนหวาน ช็อกโกแลตในกระเป๋าเอาให้ทาน พระราชาร้องอุทานสุดยอดเลย แม้ผูกพันรู้จักกันแค่สั้นๆ แต่หัวใจกลับไหวสั่นอยากเปิดเผย นางเอกขอกลับไปบ้านเหมือนอย่างเคย ต้องลาแล้วอดชมเชยต้องร้างรา พระราชาอุ้มนางเอกเหนือแอ่งน้ำ จูบลาแล้วก็หักห้ามปล่อยแขนขา นางเอกจมผ่านมิติกาลเวลา แอ่งน้ำน้อยที่เปิดอ้าก็ปิดตาย โผล่กลับยุคปัจจุบันเหมือนแค่ฝัน วิ่งไปสอบก็ยังทันสอบได้ไหม สอบได้สิเพราะข้อสอบออกไม่ไกล ออกในเรื่องที่ตนได้ประสบมา นั่นคือเรื่อง Splash Splash หนังเกาหลี พระราชาเจ็บฤดีนอนผวา รักต้องพรากยามหนุนหมอนปาดน้ำตา แม้เป็นชายก็เจ็บชาจนวันตาย หนังเหมือนว่าจะจบเศร้าต้องพลัดพราก ผู้กำกับก็น่ารักทนไม่ไหว จัดฉากจบให้พระเอกได้แปลงกาย กลับชาติเกิดในยุคใหม่ใกล้ๆกัน ฉากสุดท้ายใส่ชุดหล่อเดินถือร่ม เจอนางเอกเกือบลื่นล้มเอาร่มกั้น หลังปกป้องน้ำที่สาดสบตากัน ตกหลุมรักยามวสันต์วันฝนโปรย อ้าวตายหากูก็เล่ามั่วไปเรื่อย หาดูเองจะหายเหนื่อยหายหิวโหย จะอิ่มรักรสอมยิ้มดอกไม้โปรย ลืมรักลวงที่ร่วงโรยจะผ่อนคลาย หาให้เจอหากไม่เจอไม่ต้องหา ถือเสียว่าได้เลี้ยงหมาแล้วหมาหาย หมดอายุนะความรักขอบายบาย ขอให้เป็นชาติสุดท้ายที่เจอกัน จบตอน ผู้ใหญ่บ้านเหมียว ไม่ได้แย่งผัวใครไม่ได้เป็นเมียน้อยใคร แม็กรักแท้ไทยนิยมนักร้องเก่าตัดสัมพันธ์เมียเก่า มนทิราไทยบ้านทีวีจึงขอโบกธงขาวและโพสต์เฟซบุ๊กปลดล็อกให้ผู้ใหญ่เหมียว ศาลตัดสินไกล่เกลี่ยจบคดีผู้ใหญ่บ้านที่สวยที่สุดในประเทศไทยพ้นมลทิน แย่งสามีคนอื่น
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี